สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำเค้กไข่นึ่งนะคะ สูตรเนื้อนุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ เราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมีเนยละลายนะคะ 50 กรัมค่ะ เราใส่ลงไปตอนที่เนยยังร้อนๆอยู่นะคะ ตามด้วยแป้งสาลีนะคะ 100 กรัมค่ะ เราจะใช้กระชอนนะคะในการร่อนแป้งลงไปค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เขาก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ไข่แดงนะคะ 6 ฟองค่ะ เราก็จะคนไข่แดงให้แตกนะคะ หลังจากที่แป้งและไข่แดงเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมรสจืดนะคะ 150 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบนะคะ หลังจากที่เราคนเนื้อขนมเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตีเนื้อขนมให้เนียนนะคะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะเนียนนะคะ นี่ค่ะ ยังได้ประมาณนี้เย็นก็จะพอแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำแป้งไปกรองนะคะ เราก็จะกรองเอาเศษแป้งออกนะคะ เนื้อเค้กของเราจะได้เนียนๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพักแป้งไว้นะคะ เราก็จะไปทำตัวไข่ขาวนะคะ เย็นใช้ไข่ขาว 6 ฟองค่ะ ไข่ขาวนี่เราต้องแช่ตู้เย็น 30 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็จะตีให้ขึ้นฟองค่ะ พอไข่ขาวขึ้นฟองประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ผงฟูนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไข่ขาวของเราจะตั้งยอดได้ค่ะ ไข่ขาวเราตั้งยอดได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ 160 กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่เนื้อเค้กที่เราผสมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปใส่พิมพ์นึ่งค่ะ พิมพ์นี้ต้องรองกระดาษไขนะคะ เนื้อเค้กของเราจะได้ไม่ซึมค่ะ แต่วันนี้ยังไม่มีกระดาษไขยังก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ เราต้องทาน้ำมันที่พิมพ์ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งประมาณ 40 นาทีค่ะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ ค่ะ หลังจากที่ผ่านไป 40 นาทีแล้วนะคะ เนื้อเค้กของเราก็จะสุกแล้วนะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ จิ้มลงไปนะคะ ถ้าไม่มีเศษเนื้อเค้กติดขึ้นมาก็ถือว่าสุกแล้วค่ะ เราก็จะพักเขาให้เย็นนะคะ จากนั้นเราก็จะแกะออกจากพิมพ์แบบนี้ค่ะ เราก็จะตัดเนื้อเค้กดูข้างในค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเค้กของเราก็เด้งดึงๆแบบนี้เลยนะคะ นุ่มค่ะ รับประกันว่านุ่มจริงๆนะคะ สูตรนี้ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ